การปรับเปลี่ยนหน้าตาใหม่ของ All New Yamaha AEROX ครับ สปอร์ตมากขึ้น Aerodynamic ดีขึ้น ขี่เที่ยวแล้วเข้าโค้งได้มันกว่าเดิม สปอร์ตสุดขีด speed สุดมัน ราคาดี ออปชั่นดี ฟังก์ชันก็ดีขึ้นด้วย หลังจากได้ลองเต็มทริปครับตามคำเรียกร้องของแฟนช่องของเราฮะประเด็นแรกของการรีวิวเต็มทริปครั้งนี้กับ All New Yamaha AEROX 2025 ก็อยู่ตรงนี้เลยฮะเรื่องของ Aerodynamic แล้วก็การควบคุมนั่นเองครับการปรับเปลี่ยนหน้าตาใหม่ของ All New Yamaha AEROX ครับปรับให้มีความสปอร์ตมากขึ้นได้รับ DNA จาก R Series ของ Yamaha มาอย่างเต็มเปี่ยมครับด้านหน้ารถครับเขามีความคมมากขึ้นนะมีเหลี่ยมมุมและก็มี winglet ด้านหน้ามีหน้าที่ในการรีดลมผ่านเวลาที่ขับขี่ตัวรถนั้นพุ่งผ่านอากาศด้วยความเร็วที่ตั้งแต่หน้าส่วนกลาง body แล้วก็ไปจนส่วนท้ายเนี่ยมันมีการรีดลมผ่านได้อย่างดีมากๆกว่าเดิมอย่างชัดเจนครับเรียกว่าแทบจะไม่รู้สึกถึงอาการต้านลมครับอาการหน้าเบาหรือหน้าส่ายเนี่ยแทบจะไม่รู้สึกเลยครับผมสามารถขับขี่ได้อย่างสนุกมากขึ้นยังมีเรื่อง handling นะครับหรือว่าการ control นั่นเองครับการควบคุมนั้นมีผลสำคัญมากสำหรับรถรุ่นนี้นะเนื่องจากว่ามีการจัดท่านั่งใหม่ตำแหน่งการวางเท้าบนฟลอร์บอร์ดมีความกว้างมากขึ้นด้านท้ายของฟลอร์บอร์ดทั้งสองฝั่งเนี่ยเราสามารถดึงข้อเท้าไปวางตรงนั้นนะครับเพื่อจะหนีบรถแล้วก็ control รถใน feeling sport ได้ดีกว่าเดิมอย่างชัดเจนครับความกว้างของแฮนด์นะก็อยู่ที่710มิลลิเมตรเท่านั้นครับความสูงเบาะนะครับ790มิลนะครับยังมีระยะ trail ครับที่เพิ่มเป็น102มิลครับแต่ว่าตัว rack นั้นยังเท่าเดิม 26.5 องศาตรงนี้มีผลในเรื่องของการ control feeling มาชัดตอนที่เราขับขี่เข้าโค้งการพลิกโค้งเร็วๆในโค้ง S feeling ของการขับขี่บอกเลยว่าเฮ้ยมันขี่สนุกมากๆนะการปรับช่วงใหม่ปรับท่านั่งมาใหม่เนี่ยมันมีความกระชับครับเพื่อนๆครับให้อารมณ์ของความเป็นรถสปอร์ตเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจนเลยครับอีกหนึ่งจุดสำคัญครับคือการเสริมท่อ Center Tunnel ขึ้นมาตรงกลางเฟรมครับ มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ขับขี่แล้วเจอ bump หรือว่าเลี้ยวโค้งอย่างเร็วแล้วเนี่ย มันจะมีการบิดตัวของเฟรม เมื่อมี Center Tunnel ตัวนี้ก็ทำให้อาการตรงนั้นลดลง รถมีความเสถียรมากขึ้นนะครับทำให้ตัวคนขี่เนี่ยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับตัวรถได้มากกว่าเดิมครับ ตัวนี้จับ feeling ได้เลยครับ เพราะว่า AEROX นั้นผมมีโอกาสได้ลองมาทุก gen ครับ gen นี้นั้นพัฒนามาถึงจุดที่เรียกว่าขี่แล้วแบบติดใจเลยครับ น้ำหนักของเขาเพิ่มขึ้นมาเพียงเล็กน้อยครับ ก็เป็น 127 กิโลกรัมครับ ถือว่าไม่ได้มากจนเกินไปผู้ขับขี่ที่มีรูปร่างเล็กนะครับ อย่างผมเองก็ย้ำเสมอว่าสูง 160 เซนติเมตร ตอนนี้น้ำหนักผมประมาณ 62 กิโลกรัมครับ ไม่ได้เป็นภาระแต่อย่างใดครับ มิติดีครับ aerodynamic ดีขึ้น ขี่เที่ยวแล้วเข้าโค้งได้มันกว่าเดิม นั่นคือ character ในด้านการควบคุมและก็ดีไซน์นั่นเองครับ ประเด็นที่ 2 ครับ ที่เป็นเรื่องใหญ่เช่นเดียวกัน มีการพัฒนามาใหม่เลย ก็คือเรื่องของระบบช่วงล่างนั่นเองครับ โช้คหน้า telescopic ครับ แล้วก็โช้คหลังคู่แบบมี sub tank up แกนโช้คขึ้นเป็น 30 มิลครับ แล้วก็ตัวกระบอกโช้คก็เพิ่มเป็น 39 มิลนะครับ มีการ set up ใหม่ภายในครับ ตัวสปริงทั้งคู่เพิ่มความแข็งมากกว่าเดิม แต่ไม่ใช่แข็งกระด้างนะครับ เป็นแข็งแบบรถสปอร์ตที่มีความหนึบมากกว่าเดิมนั่นเองครับ เวลาที่เราไปเจอเส้นทางที่เป็นทางโค้ง หรือเส้นทางที่มีความขรุขระ อาการที่โช้คหน้าซับแรงสะเทือนไว้เนี่ยมันมีกระเด้งอยู่ข้างล่าง แต่แทบจะไม่ขึ้นมาถึงมือตรงนี้ ผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้อย่างปลอดภัย แล้วก็มีความสนุกมากขึ้นนั่นเองฮะผมมาถึงประเด็นที่ 3 ครับ เกี่ยวกับขุมพลัง Blue Core 155 cc ระบายความร้อนด้วยน้ำเป็นระบบ VVA มีการแบบให้รอบต้นนั้นมีความจัดจ้านครับ ขี่สนุกมาก ๆ ในรอบปลายนะครับ มีโอกาสลอง 0 ถึง 100 แล้วก็ top speed มาฝากทุกคนนะ ลองดูตามนี้เลยครับผม ในช่วง top speed นั้น นอกจากจะวิ่งนิ่งแล้วเนี่ยไม่มีอาการส่ายให้ผมรู้สึกแล้วเนี่ยทำความเร็วทะลุ 125 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างสบายๆครับ ตรงนี้ก็อยู่กับสภาพจราจรและก็สภาพลมที่วิ่งตอนนั้นด้วยนะครับสำหรับผมนะถือว่าพอใจแล้วครับสำหรับสายขี่เที่ยว ส่วนเรื่องอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงครับก็ไปดูตามนี้เลยครับผมโอเคครับถังน้ำมันของเราก็ 5.5 ลิตรครับโซ95 เต็มถังครับผมทั้งทริปนี้นะครับอัตราสิ้นเปลืองที่ 100 กิโลเมตรเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ครับผมทุกคนครับเราวิ่งไป 119.6 กิโลเมตรครับหารด้วยน้ำมันที่เติมกลับไปเต็มถังครับ 3.09 นะครับได้ออกมาเป็น 38.7 กิโลเมตรต่อลิตรครับผมซึ่งเป็นอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ใกล้เคียงกับที่หน้าจอคำนวณให้นะหน้าจอคำนวณให้ประมาณ 37 นะครับผม character ของเขาถูก map มาให้ความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ความเร็วปลายกับ top speed อยู่ประมาณสัก 30%ถึง 40%ของการใช้งานเลย อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้สำหรับคนที่ใช้ความเร็วสูง ประเด็นที่ 4 ครับ ตัวระบบเบรกให้ดิสเบรกหน้าหลังมานะครับ เบรกหน้าจาน 230 มิลเนี่ยเป็นระบบ ABS เบรกของ Yamaha ครับเป็น character ที่โดดเด่นมากคือความนิ่มนวลการตอบสนองก็ทันใจตามมาตรฐานของการเป็นเบรก ABS ยางที่ให้มาครับซึ่งเป็นยาง IRC ยางชุดนี้มี compound ค่อนข้างนุ่มนะครับออกมาแนวสปอร์ตเลยครับทำให้เกาะโค้งได้ดีมากๆครับเป็นยางอีกเซตหนึ่งที่ติดรถมาแล้วใช้งานได้ดีนะครับยังไม่มีโอกาสขับขี่ในช่วงฝนตกหนักๆหรือว่าการขี่ช่วงทางเปียกก็เดี๋ยวถ้ามี feeling เพิ่มเติมผมจะมาคอมเมนต์บอกไว้ประเด็นที่5ครับก็เป็นเรื่องของฟังก์ชันนั่นเองครับก็คืออย่างแรกก็เป็นเรื่องระบบไฟส่องสว่างทั้งหมดนะครับก็เป็น Full LED มีชุดไฟหรี่ที่สวยงามคมชัดไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะครับมันจะเรียวเล็กลงคล้ายๆท้ายของพวก R Series ครับก็ยังมีเรื่องของระบบ Smart Key ครับที่ใช้งานง่ายดายจะเปิดเบาะเปิดถังน้ำมันก็สะดวกแล้วก็รีโมทก็สามารถค้นหารถได้ง่ายดายครับด้านซ้ายช่องใส่ของมีพอร์ต USB Type C มาให้แล้วมีความสะดวกง่ายดายมากขึ้นเบาะนั่งเนี่ยทำเป็น slope 2ตอนแบบสไตล์สปอร์ตครับให้ texture มาค่อนข้างจะดีคนขี่ไม่ลื่นคนซ้อนก็ไม่ลื่นมีความนุ่มของนวมเบาะกำลังดีอันนี้ออกทริปมาเนี่ยเบาะเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ปวดเมื่อยก้นหรือสะโพกแต่อย่างใดครับตัว U-Box เนี่ยก็มีความจุอยู่ที่ 25 ลิตรใส่หมวกกันน็อก1ใบได้นะครับผมแล้วก็สัมภาระอื่นๆได้ตัวชุดขาตั้งคู่ขึ้นง่ายได้มากครับรถ balance ดีแล้วก็ขาตั้งข้างก็จะเป็นระบบ Side Stand Switch ครับตัวหน้าจอครับเป็นหน้าจอ LCD 4.2 นิ้วให้ข้อมูลต่างๆครบ set trip ได้ครับแล้วก็ดูอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยได้ทั้ง real time แล้วก็สรุปรวมนะครับแล้วก็ยังสามารถเชื่อมกับ Yamaha Y Connect นะครับถือว่าสะดวกง่ายดายสำหรับฟังก์ชันของ All New Yamaha AEROX 2025 ครับ มาถึงประเด็นที่ 6 ครับ เป็นเรื่องของสีสันและราคาแนะนำครับ อยู่ที่ 85,900 บาท มี 3 สีครับ สีน้ำเงิน Racing Blue ครับ สีดำเทา แล้วก็สีเทาน้ำเงินครับ ราคาดี ออปชันดี ฟังก์ชันก็ดีขึ้นด้วย มาถึงประเด็นสุดท้ายครับ ประเด็นที่ 7 ครับ ขาดไม่ได้ครับ ต้องมีทุกครั้งในการรีวิวของเราก็คือ เรื่องของข้อสังเกตนั่นเองครับ สิ่งหนึ่งที่ผมคาดหวังว่าจะมีการใส่มาเพิ่มในเวอร์ชั่นต่อไปของ All New Yamaha AEROX ก็คือ Traction Control นั่นเองครับ อย่างที่ 2 ก็คือถ้าเขาใส่ ABS แบบ 2 Channel มาให้ อันนี้จะ perfect เลยฮะ มีความปลอดภัยขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับ อย่างที่ 3 ครับ ถ้าหน้าจอให้แบบ TFT จอสีมา แล้วก็สามารถใช้ Garmin Street Cross ได้อย่าง NMAX มันจะยอดเยี่ยมจริง ๆ ครับ อยากให้มาจริง ๆ นะตัวนี้นะ จากที่ลองมาก็มี 3 เรื่องนี้ครับ feeling ด้านอื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการควบคุม Aerodynamic นะครับ ระบบเบรกช่วงล่าง รถคันนี้พัฒนามาได้อย่างตรงจุดนะครับ ตรงความต้องการของนักบิดที่ชอบความเป็นสปอร์ต automatic จริง ๆ ครับ ความเป็นสปอร์ตสุดขีด speed สุดมันของ All New Yamaha AEROX 2025 ถ้าคุณชอบแนวนี้ครับ คันนี้ เล่นได้ครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ คราวหน้ายังมีรถใหม่ๆครับ เตรียมพร้อมมารีวิวเพียบเลยครับ แล้วว่าเจอกันคราวหน้าครับ รอติดตามกันว่าจะเป็นรุ่นไหนครับสำหรับคราวนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ